ในตอนที่แล้วเราก็ได้พูดถึงว่าธาตุนั้นคืออะไร แล้วก็ แต่ละธาตุนั้นมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงลักษณะของคนธาตุต่างๆ ทั้ง 5 ธาตุนะฮะ เริ่มต้นด้วย ธาตุไม้นะครับ คนธาตุไม้นั้นจะเป็น คนที่ใจเย็นนะครับ ชอบความสงบ มีความอบอ้อมอารี แล้วก็ มีความอ่อนไหวง่ายนะฮะ แต่ก็มี ความรักสวยรักงาม มีเสน่ห์ แต่ว่าก็มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวอยู่ในตัวด้วย คนธาตุไม้หยางหรือว่าธาตุไม้ใหญ่นั้นเป็นธาตุแข็งนะครับ เป็นคนที่มีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ เป็นคนที่รักความก้าวหน้า แล้วก็มีความกตัญญูรู้คุณ แล้วก็จะมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับ ส่วนคนธาตุ ไม้หยินหรือว่าธาตุไม้เล็กนั้นเป็นธาตุไม้อ่อน ก็จะเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะครับ ชอบช่วยเหลือผู้คน แล้วก็มีเมตตากรุณารู้บุญคุณคน แล้วที่สำคัญที่แตกต่างจาก ธาตุไม้หยางหรือธาตุไม้ใหญ่นั้นก็คือเป็นคนที่รู้จัก ยืดหยุ่นผ่อนหนักผ่อนเบาได้นะครับ ส่วนสัญลักษณ์ประจำธาตุนั้นก็แน่นอนว่าต้องเป็นต้นไม้ครับ หรือว่าเครื่องเรือนที่ทำด้วยไม้ แล้วก็จะมีพวก หนังสือ เพราะว่าหนังสือนี้ก็ทำมาจากเยื่อไม้นะครับ แล้วก็จะเป็นดอกไม้ ทิศประจำธาตุนั้นก็จะเป็นทิศตะวันออก สีก็คือ สีของต้นไม้นั่นแหละครับ คือเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียว ฤดูประจำธาตุก็จะเป็นฤดูฝน เพราะว่าฝนนั้นให้ความชุ่มชื้นให้ชีวิตชีวากับต้นไม้ รูปทรงก็จะเป็นรูปทรงของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ จะเป็นรูปทรงที่เหมาะกับคนที่เกิดธาตุไม้ เนื่องจากว่าคนธาตุไม้นั้นเป็นคนที่ชอบอิสระนะฮะ ชอบเดินทาง เพราะฉะนั้นอาชีพ ที่เหมาะกับคนที่เกิดธาตุไม้ก็จะเป็นอาชีพการท่องเที่ยวการโรงแรมนะครับ สายการบินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกัปตันหรือว่าเป็นแอร์โฮสเตส อีกอย่างหนึ่งนะครับ คนธาตุไม้ก็จะเป็นคนที่ชอบทำในสิ่งใหม่ๆ ชอบทดลองในสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้น อาชีพที่เหมาะก็จะเป็น อาชีพที่เกี่ยวกับเป็นการนักวิทยาศาสตร์ การค้นคว้าวิจัยนะ เป็นนักโบราณคดี หรือว่าเป็นสถาปนิก เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นการขายพืชพันธุ์ไม้นะการเพาะพืชพันธุ์ไม้ หรือว่าการขายอาหารที่ผลิตจากพวก พืชผักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสลัด ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ หรือว่าเครื่องดื่มสมุนไพร อันนี้ก็เหมาะนะครับ ธาตุไม้หยางนั้น ควรทำงานกับคนธาตุดินนะเพราะว่าคนธาตุดินจะช่วยกระตุ้นให้เกิด ความกล้าที่จะเสี่ยง หรือว่าเปิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆให้กับคุณ แล้วก็นำโชคมาให้กับคุณด้วยนะครับ ส่วน สิ่งนำโชคนะครับก็จะเป็นหินที่มีโทนสีเหลือง ไม่ว่าจะเป็นอัมพันธ์หรือว่าหินที่มีเกล็ดสีทองอยู่ภายในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหินนำโชคหรือว่าหินที่ ช่วยถ่วงความสมดุลในธาตุต่างๆ ให้เหมาะกับเรานะครับ ส่วนคนที่เป็นธาตุไม้หยินนะฮะก็จะต้องทำงานร่วมกับคนที่มีธาตุน้ำหรือว่าธาตุไม้ด้วยกันช่วย support ในการทำงานทำให้การทำงานของเราราบรื่นได้นะครับ ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะที่จะทำงานกับคนธาตุทอง เพราะว่าธาตุทองหรือว่าธาตุโลหะเนี่ย จะ ข่มธาตุไม้นะครับ ถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ เราก็ควรที่จะ พก หินนะสีเขียวไม่ว่าจะเป็นหินหยกหรือหินอะไรก็ได้ที่มีลักษณะสีเขียวนะประจำตัวไว้นะครับ เพื่อปรับความสมดุลในสำนักงานนะอาจจะพกหรือว่าจะนำหิน ที่มีสีเขียวมาตั้งไว้ในห้องทำงานโต๊ะทำงานของเรานะครับ เพื่อปรับความสมดุล ระหว่างธาตุทำให้การทำงานของเราราบรื่นขึ้นนะครับ คนที่เกิดธาตุไฟนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นคนที่กระตือรือร้นมองโลกชัดเจนนะครับ เป็นคนที่รักเพื่อน เป็นคนที่มีมารยาทนะตรงไปตรงมามีน้ำใจแล้วก็มีความเฉลียวฉลาด นะ เป็นคนที่ รู้จักให้ความเคารพกับผู้หลักผู้ใหญ่ มีความซื่อสัตย์มีคุณธรรมนะเป็นคนที่เดินเร็วพูดเร็ว ก็ทำคุณกับคนไม่ขึ้นนะครับสำหรับคนธาตุไฟ คนที่เกิดธาตุไฟหยางหรือธาตุไฟใหญ่นั้นจะมีนิสัยนะครับ เป็นคนที่มีมารยาทดี พูดตรงไปตรงมากล้าได้กล้าเสีย ชอบเป็นผู้นำแล้วก็ต้องการให้ผู้คนมายกย่องเป็นคนที่รักหน้าตาแล้วก็รักชื่อเสียง แต่ว่าจะติดที่ใจร้อนไปนิดหนึ่งนะครับ ส่วนคนธาตุไฟหยินนั้นก็จะมีมารยาทที่เรียบร้อยนะฮะอ่อนน้อมถ่อมตน มีบุคลิก เรียบง่ายนะฮะไม่โออาเป็นคนที่เข้มแข็งแต่ไม่ร้อนแรงเท่ากับคนที่เป็นธาตุไฟหยางนะครับ สัญลักษณ์ของธาตุไฟนั้นก็คือความสว่างไม่ว่าจะเป็นความสว่างจาก ดวงอาทิตย์หรือว่าแสงสว่างจากไฟต่างๆและทิศประจำธาตุนั้นจะเป็นทิศใต้ ส่วนฤดูประจำธาตุก็จะเป็นฤดูร้อนนะฮะรูปทรงที่เหมาะจะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ สังเกตจากลักษณะของเปลวไฟที่เวลา เปลวไฟมันลุกขึ้นมามันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ส่วนสีนั้นก็จะออกสีโทนสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีม่วง หรือสีชมพู เป็นที่น่าเป็นห่วงนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ อันนี้ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ คนที่เกิดธาตุไฟนั้นมีค่อนข้างเสี่ยงที่จะเกิดความขัดแย้งกันภายในครอบครัว เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะ เสริมนะฮะหรือว่าแก้ด้วยการ ใช้ระฆังใบเล็กๆ มาแขวนไว้ที่ประตูห้องนอน หรือว่าเป็นกระดิ่งก็ได้นะครับ จะเป็นภาพวาดที่มีความสดใส ก็เอามาติดไว้ในห้องนอนเพื่อให้เกิดความสมดุลแล้วก็ให้อยู่อย่างสงบร่มเย็นได้นะครับ งานที่เหมาะกับคนธาตุไฟนั้น เนื่องจากลักษณะนิสัยของคนธาตุไฟนั้นเป็นคนที่ชอบเป็นผู้นำต้องได้รับความสนใจจากผู้อื่น เพราะฉะนั้นธุรกิจในด้านการบันเทิงการแสดงการโฆษณานั้นจึงเหมาะ อาชีพการขายเครื่องใช้ไฟฟ้า อาหารปิ้งย่างการขายแก๊สหรือว่างานที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ ควรหลีกเลี่ยงที่จะทำงานกับคนธาตุน้ำนะเพราะว่าน้ำนั้นเป็นธาตุที่ข่มธาตุไฟธาตุดินก็จะดูดพลังงานจากคนธาตุไฟ ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่า จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนเจ้าอารมณ์ต้อง อดกลั้นอดทนพอสมควรนะครับ คนธาตุไฟหยางนั้น ควรจะ จัดความสมดุลของพลังด้วยการเสริมธาตุดิน เช่นการนำเอาก้อนหิน นะมาประดับมาตกแต่งไว้ในห้องนอนหรือห้องทำงาน หรืออาจจะเป็นรูปปั้นแกะสลักที่แกะสลักจากหินต่างๆนะครับ อันนี้เอามาประดับไว้ในบ้านเอาไว้ที่สำนักงานหรือห้องทำงานของเรา ควรจะเป็นหินที่มีสีน้ำตาล โทนสีน้ำตาลนะครับ คนธาตุไฟหยินนั้นควรที่จะนำต้นไม้ที่มีสีแดงนะครับ มาประดับมาตกแต่งไว้ในห้องนอนหรือว่าเป็นห้องทำงาน หินสีเขียวนะครับ จะเป็นหยกหรือหินต่างๆก็ได้นะครับ เอามาเสริมพลังสำหรับคนที่เกิดธาตุไฟหยินนะครับ คนที่เกิดธาตุดินนั้นเป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นคนที่มุ่งมั่น รอบคอบถ่อมตัว สุขุมหนักแน่น คนที่เกิดธาตุดินหยางนั้นเป็นคนที่หนักแน่น มีทิฏฐิมานะที่มีความมั่นคง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองครับ มีสัจจะ น่าเชื่อถือ ส่วนคนที่เกิดธาตุดินหยินนั้น เป็นคนที่หนักแน่นเหมือนกัน แต่ว่าจะนุ่มนวลนะมีสัจจะเชื่อถือได้ เป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบ รู้จักยืดหยุ่นผ่อนหนักผ่อนเบานะครับ สัญลักษณ์ของธาตุดินนั้นก็คือดินแน่นอนที่สุด แล้วก็ทรายหินต่างๆ แก้วคริสตัลนะครับ ทิศประจำธาตุของธาตุดินนั้นก็จะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ส่วนฤดูนั้นก็จะเป็นฤดูร้อน รูปทรงเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และสีประจำธาตุก็จะเป็นสีน้ำตาล สีเหลืองทอง เหลืองอ่อน หรือว่าจะเป็นเหลืองปนน้ำตาล สิ่งที่ต้องเสริมในเรื่องความรักนั่นก็คือการเพิ่มความหวานหรือว่าความโรแมนติก เพราะฉะนั้นจะต้องตกแต่งห้องนอนให้มีบรรยากาศที่โรแมนติกนะครับ เพื่อที่จัดความสมดุล ในชีวิตของเรานะครับ ส่วนงานที่เหมาะสมสำหรับคนธาตุดินนั้นก็จะเป็นงานที่อยู่เบื้องหลังนะครับ เพราะสามารถ รับผิดชอบงานต่างๆ และก็ผลักดันให้งานนั้นสำเร็จได้ เป็นศูนย์กลางการกระจายงานนะครับ สามารถที่จะสั่งการหรือว่าควบคุมให้งานต่างๆที่ทำอยู่เนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี งานที่เหมาะนะครับก็จะเป็นจำพวกนักการเมือง นักเศรษฐศาสตร์ เป็นนักวาดภาพศิลปิน นักขายวัตถุ โบราณ เป็นนักดนตรีนะครับ เป็นนักออกแบบภูมิทัศน์ การทำเหมืองแร่ เหมืองเพชรพลอย ขายอัญมณีต่างๆ มีข้อควรระวังของคนธาตุดินนะครับ ไม่เหมาะที่จะทำงานร่วมกับคนธาตุไม้ เพราะว่าธาตุไม้นั้นเป็นธาตุที่ ขัดแย้งหรือว่าข่มธาตุดินนะครับ จะเหมาะที่จะทำงานกับคนธาตุไฟนะครับ เพราะว่าธาตุไฟนั้นเป็นธาตุที่สนับสนุนส่งเสริมธาตุดิน เพราะว่าเมื่อธาตุไฟนั้นไหม้จนหมดแล้วก็จะเหลือเป็นธุลี เพราะฉะนั้นคนธาตุไฟจึงดังนั้นคนธาตุดิน จึงควรที่จะหาเครื่องประดับห้องนอนนั้นอาจจะเป็นดวงไฟโคมไฟเล็กๆสีแดงตั้งไว้ในห้องนอนหรือว่าห้องทำงานของเรานะครับ ธาตุทองนะครับหรือว่าธาตุโลหะ เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะครับชัดเจนแข็งแรงและมีเหตุผลยึดถือหลักการฉลาดแล้วก็ชอบบงการ คนธาตุทองหยางเป็นคนที่กล้าหาญนะครับ แล้วก็เสียสละมีความยุติธรรมจบใครไม่เป็นยอมหักไม่ยอมงอ ส่วนคนธาตุทองหยินนั้นก็จะเป็นคนที่มีศีลธรรม เกลียดความชั่วร้าย เป็นคนใจบุญเข้มแข็งแล้วก็เดินทางสายกลางจิตใจนั้นอ่อนโยน สัญลักษณ์ประจำธาตุนี่ก็จะเป็นทองคำเครื่องเงินเครื่องทองเหลืองนะครับหรือว่าวัตถุโลหะต่างๆ ส่วนรูปทรงนั้นก็จะเป็นรูปทรงกลม วัตถุที่มีรูปทรงกลมนั้น จะเป็นวัตถุที่ถูกโฉลก สีทอง สีเหลือง สีขาว สีเทานะเป็นสีประจำธาตุ สิ่งที่ควรจะเสริมมงคลในห้องนอนก็จะเป็นระฆังเงินนะครับ หรือว่าลูกแก้วกรอบรูปสีทอง เครื่องนอนสีขาว อันนี้คือจะมาช่วยเสริมอำนาจหรือว่าปรับสมดุลในห้องนอนเราได้ ส่วนงานที่เหมาะสมนั้นเนื่องจากว่าเป็นคนที่ชอบควบคุมสั่งการนะครับ จึงเหมาะกับงานที่ต้องทำคนเดียวเป็นผู้ควบคุมสั่งการได้ ก็คืออาจจะเป็นทนายความเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการ งานที่มีภารกิจที่เสี่ยงภัย เป็นที่ปรึกษาด้านการเงิน การลงทุนในตลาดหุ้น สุดท้ายนะครับ คนธาตุน้ำก็จะเป็น คนที่มีลักษณะที่โรแมนติกนะครับ มีมนุษยสัมพันธ์ดี อารมณ์แปรปรวนง่าย อารมณ์ร้อนนะครับ โกรธง่ายหายเร็ว คิดเล็กคิดน้อย เป็นคนขี้ใจน้อยนะครับ เป็นคน ที่เก็บอารมณ์ แล้วก็ขาดจุดยืน คนที่เกิดธาตุน้ำหยางนั้นเป็นคนที่มีสติปัญญาสูง เฉลียวฉลาดรู้ทันคน แล้วก็มีความคิดที่ซับซ้อน เป็นคนที่วางแผนการมากนะครับ สำหรับคนธาตุน้ำหยินนั้นก็จะอ่อนโยนเฉลียวฉลาด เป็นคนมีวาทศิลป์ ใจกว้าง มีศีลธรรม สัญลักษณ์ประจำธาตุนั้นก็ต้องเป็นน้ำอยู่แล้วนะครับ อะไรก็ตามที่ประกอบด้วยน้ำหรือว่ามีน้ำอยู่ เช่น อ่างน้ำ อ่างบัว ตู้ปลา น้ำพุนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ประจำธาตุได้ ฤดูก็จะเป็นฤดูหนาว ทิศประจำธาตุก็จะเป็นทิศเหนือนะครับ รูปทรงก็จะเป็นรูปทรงโค้งเหมือนรูปคลื่นน้ำ สีประจำธาตุนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้า สีดำ หรือว่าสีกรมธาตุ คนธาตุน้ำก็ควรจะเสริมชีวิตคู่นะครับ ด้วยไฟในที่นี้ก็หมายถึงโคมไฟนะครับ เอามาไว้ประดับประดาในห้องนอน คนที่เกิดธาตุน้ำนั้นเป็นคนชอบพูดคุยกับผู้อื่นนะเป็นคนช่างเจรจา ต้องมีคนที่อยู่รายรอบถึงจะทำให้มีความสุขนะครับ เพราะว่าจะได้พูดกับคนนั้นคนนี้ได้ เป็นคนที่ชอบ อิสระที่จะไปไหนมาไหนได้ด้วยตนเองนะ เพราะฉะนั้นงานที่เหมาะกับคนธาตุน้ำนี่ก็จะต้องมีนะครับ 1 เกี่ยวกับการพูดครับ ไม่ว่าจะเป็นนักการประชาสัมพันธ์การแสดงเป็นโฆษกเป็น นักจัดรายการวิทยุ หรือว่าเขาเรียกว่าการสื่อสารมวลชน อาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทาง เช่นการท่องเที่ยว ธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำ ขายเครื่องดื่ม เป็นบาร์ เป็นผับ คาราโอเกะ คนที่เกิดธาตุน้ำนะครับ ถ้าได้ทำงานร่วมกับคนธาตุไม้ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีความคิดที่เป็นอิสระ ถ้าทำงานกับคนธาตุไฟจะทำให้มีโอกาสทางธุรกิจ หรือว่านำโชคลาภมาให้เรา แต่ถ้าทำงานกับคนธาตุดินที่จะเหนื่อยหนักสุดๆ เพราะว่าจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าไม่มีอิสระในการทำงาน สิ่งที่ต้องระวังเป็นอย่างมากสำหรับคนที่เกิดธาตุน้ำนั่นก็คือ เนื่องจากว่ามีความไม่มั่นคงภายในจิตใจของเรานะครับ บางครั้งเอาแน่เอานอนไม่ได้ พอถูกกระทบจากสิ่งต่างๆ แม้แต่เพียงเล็กน้อยนะครับ ก็เกิดความสั่นไหวพร้อมที่จะหลบหนีออกจากสถานการณ์นั้นทันทีนะครับทำให้การงานนั้นเกิดติดขัดหรือว่าทำงานไม่ราบรื่นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังในการดำเนินชีวิตสำหรับคนธาตุน้ำนะครับ